บาเยิร์นพร้อมขายเดอลิกต์แฟนลิเวอร์พูลตาลุก เอแดร์ซอนไม่ใช่เป้าบน ลือล่าปีกชิลี สรุปข่าวลิเวอร์พูล แปด มิถุนายนกับผมโค้ชแอ็คครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเช่นเดิม ซึ่งเรื่องราวของเดอลิกต์บาเยิร์นพร้อมขายแฟนบอลลิเวอร์พูลเชียร์เลยครับ เอาคนนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันหน่อย หรือว่าพูดคุยกันหน่อยว่าโอกาสได้ หรือความเหมาะสมจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ พื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ สิบห้า ปี ไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยครับ มาครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงว่าตอนนี้ปิด pre-order แล้วนะครับสำหรับเสื้อช่องโคตรแอ็คในรุ่นของปีนี้รุ่นอำลาเจอร์เกนคล็อปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่สั่งซื้อเข้ามาหรือคนที่ไม่ได้สั่งซื้อก็ขอบคุณที่ติดตามสนับสนุนดูช่องโคตรแอ็คนี่ก็สนับสนุนแล้วเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอพื้นที่ตรงนี้นะครับประชาสัมพันธ์หน่อยนอกจากบอกว่าเสื้อปิด pre-order แล้วเนี่ยก็คือมีอยู่สี่คนด้วยกันที่สั่งมาและไม่มีรายละเอียดคำสั่งซื้อไม่มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับเหมือนกับน่าจะทำในระบบไม่เป็นแต่โอนเงินมาก่อนแล้วก็จะมีคุณธนเศรษฐ์นะครับนามสกุลเป็นลอลิงย่อเอาไว้แบบนี้นะครับ สั่งมาไม่มีรายละเอียดเลยนะครับ ก็ รีบส่งรายละเอียดมาที่ ในเพจโค้ดแอคนะครับมาที่เพจโค้ดแอค inbox มานะครับ inbox มาอันนี้คนแรกนะครับคุณธนเศรษฐ์อันนี้เพิ่งมาเมื่อวันที่หกเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีก่อนหน้านั้นนานและแต่แบบทีมงานเพิ่งรวบรวมมาให้ก็จะมีคุณมิสเตอร์อานัทนะครับ ก็นายอานัทแล้วก็นามสกุลเป็นตัว เค เนี่ยไม่รู้ว่านามสกุลอะไรนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันโอนมาหนึ่งตัวแต่ไม่มีรายละเอียดสั่งซื้อใดๆทั้งนั้นดังนั้นรีบมาที่ inbox เพจโค้ดแอคแล้วก็อีกคนหนึ่งครับคุณเลอพงศ์ นะนามสกุล M นะครับหกร้อยเก้าสิบบาทโอนมาหนึ่งตัวเช่นกันแต่ไม่มีรายละเอียดคำสั่งซื้อรีบมาที่ inbox เพจนะครับแล้วก็ มีเนี่ยสลิปอันนี้ที่ชื่อว่า นายจุลพัฒน์ นามสกุลเป็นวอแหวนนะครับซึ่งอันนี้โอนมาสั่งซื้อมาแต่ว่าสั่งซื้อผิดครับคือโอนมาเนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทตัวเดียวแต่สั่งมาสองตัวแล้วก็ให้เบอร์โทรมาสองเบอร์คือทีมงานก็พยายามติดต่อกลับไปแต่ทั้งสองเบอร์ติดต่อไม่ได้อันนี้ก็รีบให้มาที่ inbox page เช่นกันให้เบอร์โทรให้รายละเอียดสั่งซื้อเข้ามาใหม่ซะนะครับเพราะว่า ก่อนวันที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆ สี่คนนี้นะครับก่อนวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน ถึงจะสามารถแบบเอาออเดอร์เข้าไปได้แล้วก็สั่งทำได้ทันแต่ถ้าหลังวันที่สิบเอ็ดแล้วถ้าติดต่อมาหลังวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะได้เพียงแค่การคืนเงินเท่านั้น จะได้เพียงแค่การคืนเงินเท่านั้นถ้าหลังวันที่ สิบเอ็ด แล้ว อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากพื้นที่ตรงนี้นิดนึง ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง แล้วก็อาจจะต้องประชาสัมพันธ์แบบนี้ติดต่อกันประมาณ สองสาม วันนะครับ เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาอ่าสี่คนนี้ติดตามดูช่องผมทุกวันไหม ต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับเอาโอเค ทีนี้เรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนนี้อุ่นเครื่องโอแพ้ครับ เครื่องไหม้นะฮะ คาร์เบมรี่ แพ้ไอซ์แลนด์นะครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อคืนนี้เทรนต์โดนจับนั่งสำรองครับนะเล่นกันไม่ออกเลยนะฮะ ทีมอังกฤษใช้ทิปเปียใช้วอลเกอร์เล่นกันไม่ออกนะฮะ สุดท้ายท้ายเกม ยี่สิบห้า นาทีครับ เปลี่ยนเอาเทรนต์ลงมา โอ้โห เกมเกมเปลี่ยนเลย แล้วก็โอ้โห การสร้างสรรค์เกมดีขึ้น เทรนต์เนี่ยลงมาแค่ ยี่สิบห้า นาทีสุดท้ายนะ แต่เทรนต์เนี่ยสร้างบอลสร้างโอกาสใช้คำว่า create chance เนี่ยไปถึงสี่ สามครั้งด้วยกันมากที่สุดในสนามอะแต่สุดท้ายก็ไม่เพียงพอครับ จบกันไม่คมนู่นนี่นั่น แต่ว่าเทรนต์ลงมาเนี่ยแบบคือแบบดีที่สุดในสนามใช้คำนี้ แต่ไม่เพียงพอ ซึ่งก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าในฟุตบอลยูโรที่จะเริ่มต้นในสัปดาห์หน้านี้ เทรนต์ควรจะได้ออกสตาร์ตตัวจริง ไม่ว่าตำแหน่งแบ็คขวาหรือตำแหน่งมิดฟิลด์ก็ตามนะครับ ด้วยทักษะการเปิดบอลของเขามันสร้างประโยชน์ให้กับทีมชาติอังกฤษได้เยอะมาก ส่วนเมื่อวานนี้ครับอุ่นเครื่องเหมือนกันครับโรเบิร์ตสันกับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับก็อุ่นเครื่องแล้วก็เสมอกับฟินแลนด์ไปสองต่อสองนะครับสกอตแลนด์เตะที่แฮมเดนพาร์คก็บ้านของสกอตแลนด์เองประเด็นที่น่าสนใจ สองสอง ไม่ใช่ประเด็นน่าสนใจที่น่าสนใจคือเป็นกัปตันทีมนัดที่ สี่สิบเก้า แล้วครับสำหรับโรเบิร์ตสันอ่าเป็นกัปตันทีมนัดที่ สี่สิบเก้า เข้าไปแล้ว ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของเขาบอกว่า new record for the men men team ด้วยนะครับ ก็คือสำหรับทีมชายของสกอตแลนด์ นี่คือคนที่เป็นกัปตันทีม ด้วยจำนวนนัดสูงที่สุด สี่สิบเก้า นัด น่าจะอารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้มากันที่เรื่องราวนะครับของอ่านี่เลยนะครับเอแดร์ซอนเมื่อวานนี้รายงานไปคร่าวๆแล้วว่าโหมีสื่อนะบราซิล มีสื่อ gossip ที่แบบออกตัวแรงเลยว่าลิเวอร์พูลจะล่าตัว แต่ก็จะมีโรมาโน่ที่แตะเบรกเอาไว้ มีสายสายหงอย่างลูอิสสตีลที่แปะเบรกเอาไว้ วันนี้มาดูเพิ่มเติมหน่อย มีสายสาย gossip จากอาร์สนะครับเอดูอาโดบอกอสนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือพร้อมทำทุกทางนะครับ พร้อมไล่ล่าเลยนะฮะสำหรับเอแดร์ซอนของอตาลันตาคนนี้นะครับกองกลางเบอร์หกคนนี้ก็ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรคือค่าตัวที่ลิเวอร์พูลพร้อมจะล่าตัวเลย แล้วก็อตาลันตาตั้งค่าตัวไว้เท่านี้เนี่ยแต่ตรงนี้ขัดนะโรมาโน่บอกว่าอตาลันตาไม่อยากขาย เพราะอตาลันตาจะขายแค่คุปไมเนอร์คนเดียว แต่ไอ้เจ้าเนี่ยอ่ะเพื่อนๆจะเชื่อเอดูอาโดบอกอสหรือเพื่อนๆจะเชื่อโรมาโน่โรมาโน่บอกว่าไม่ไม่ได้ปักป้ายขายอ่ะแต่ไอเนี่ยบอกปักป้ายบอกอตาลันตาปักป้ายขาย สี่สิบห้าสิบ ล้าน อ่ะก็ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ฮะ ทีนี้มาดูอันนี้ดีกว่า สายข่าวหงแดงอีกคนหนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงครับ tier สองค่อนไปทาง tier หนึ่งอย่างเดวิดลินช์ เขาก็ confirm นะครับว่า ลิเวอร์พูล ไม่ได้สนใจที่จะไล่ล่าตัวเอเดซอนในช่วงตลาด ซัมเมอร์นี้อ่าเขาบอกแบบนั้น คือถ้าเพื่อนๆเลื่อนไปดูในรายละเอียดตรงนี้เขาก็บอกเลยนะครับว่า เอ่อ wide off the mark คือไอ้ข่าวที่บอกว่าใกล้จะตกลงได้แล้ว พร้อมจะยื่นซื้อหรือเข้าไปคุยกับตัวนักเตะคุยกับอาตาลันตาแล้ว เอาเอาวันแรกก่อนนะ ไม่ใช่เรื่องจริง อ่าเดวิดลินปฏิเสธเลยครับ ไม่ใช่เรื่องจริง อย่างที่สองครับ เขาบอกว่า แหล่งข่าววงในเขาใช้คำว่า senior Liverpool source ครับ แหล่งข่าววงในของเขาเนี่ยที่สอบถามระดับ senior สอบถามเข้าไปบอกว่าเอเดซอน does not feature highly on shortlist of potential signing คือเอเดซอนเนี่ยไม่ได้อยู่เป้าบนๆ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ผมคิดว่าน่าจะแปลประมาณนั้น เนี่ย doesn't feature highly on transfer shortlist คือไม่ได้อยู่เป้าบนๆ หรือถ้าผมแปลผิดมันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งน่าจะเป็นอีกแบบก็คือไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อที่ซื้อนั่นแหละ หรือรายชื่อที่สนใจแหละ ก็น่าจะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าความตามความเข้าใจของผมคือ อาจจะสนแต่แบบไม่ใช่เป้าบนเป็นเป้าล่างๆ ซึ่งโอกาสเกิดก็คือไม่น่าจะเกิดขึ้นไง แล้วก็อีกท่อนหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือนี่ครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูล ไม่ได้อยู่ใน เหล่าบรรดาทีมที่ร่วมไล่ล่าตัว และก็ลิเวอร์พูลครับ with the club monitoring other target นะครับ ก็คือลิเวอร์พูลกำลังมองเป้าหมายรายอื่นๆมากกว่า แค่ตรงนี้ก็บ่งบอกได้แล้วว่าเราน่าจะแทบกากบาท ไอเอแดซอนทิ้งได้เลยครับ นี่ครับก็โดนปฏิเสธตกโต๊ะ ไปอีกเจ้าหนึ่ง ส่วนบากาโยโก้ครับยังไม่มีใครปฏิเสธครับสายหงก็บอกว่าสนจริงโรมาโน่ก็บอกว่าลิเวอร์พูลสนจริงดังนั้นคนนี้ยังไม่ได้ปฏิเสธ เพียงแต่ว่าวันนี้ที่จะมาอัปเดตก็เพียงแค่โรมาโน่เขาอัปเดตว่าการแข่งขันล่าตัว โยฮันบากาโยโก้ปีกของ พี เอส วี เนี่ยโอ้โห ไม่ได้ง่ายๆเลยลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่สนใจแน่ๆแต่เขาบอกว่ารวมๆแล้วมีถึง หกถึงเจ็ด ทีมที่เริ่มเริ่มมีการสอบถาม พี เอส วี เริ่มมีการสอบถามผ่านเอเย่นของนักเตะเข้าไป เริ่มมีการติดต่อนั่นแหละ แต่ยังไม่มีทีมใดที่คุยกันอย่างเป็นรูปธรรมนะเขาบอกว่ายังไม่มีการเจรจาแบบเป็นคอนกรีต เดี๋ยวรอดูว่า ยังไง ก็มีจากสโมสรทั้งอังกฤษหลายทีม จากทั้งเยอรมันหลายทีมที่ติดต่อเข้าไปนะครับอ่าส่วนลิเวอร์พูลก็เป็นก็ยืนยันนะแค่ว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในนั้นที่อาจจะ อาจจะแบบ scout ดู ติดต่อแค่เบื้องต้น แต่ยังไม่ได้คุยแบบเขาใช้คำว่า advance อ่ะเออยังไม่ได้มีการคุยแบบ advance ว่าใกล้ได้แล้วยังยังไม่มีขั้นนั้นนะครับ โอเค ที่อัปเดตได้ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ อืม อ่ะอธิบายก่อนว่านักเตะคนนี้ ชื่อว่ายานคูบ้ามินเทรเป็นปีกนะครับ ของ คือต้นต้นสังกัดที่แท้เลยนะ คือนิวคาสเซิล ปีที่แล้วเนี่ยปล่อยให้กับเฟยนูร์ดของอาร์เนอร์สล็อตยืมตัว อ่าปล่อยไปให้ยืมตัวแล้วก็ลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด แมตช์ครับ มายืมตัวเล่นยิงไป สิบ ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ถือว่าสำหรับเด็กวัย สิบเก้า ปี เฮ้ย ไม่ธรรมดาเก่งเลยแหละ ดีเลย เอ่อทีเนี้ยด้วยสัญญาก็คือการยืมตัวจบก็ต้องกลับมาสู่นิวคาสเซิลทีเนี้ย นิวคาสเซิลจริงๆก็ก็ก็รู้สึกว่าไอเด็กคนนี้มีของนะ แต่นิวคาสเซิลครับล่าสุดสายข่าวของนิวคาสเซิลอย่างลุคเอ็ดเวิร์ดของเทเลกราฟครับ อันนี้ระดับ tier หนึ่งนะครับ ก็คือวงในนิวคาสเซิลบอกว่านิวคาสเซิลพร้อมขาย คนเนี้ยนะครับ ยานคูบ้ามินเทนะครับ พร้อมขาย เพราะว่าพวกเขาต้องการทำเงิน พวกเขากำลังมีปัญหาเรื่องกฎ พี เอส อาร์ เรื่องกฎบัญชีการเงินของพรีเมียร์ลีกอะพวกเขาต้องปล่อยตัวออกไปเพื่อให้รอดกฎตรงนี้ก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน ซึ่งก็แปะจำเป็นต้องแปะป้ายราคาสำหรับปีกชาวแกมเบียคนนี้ที่ สี่สิบ ล้าน ใครจะมาซื้อวะเนี่ย ดาวรุ่ง สิบเก้า ปี สี่สิบ ล้าน แต่ก็รอดูครับเขาเขาแปะป้ายไว้แบบนี้ แต่ถามว่าเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลเพราะว่าเขาเอาชื่อลิเวอร์พูลมาบอกว่า เขาอ้างชื่อลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในบรรดาหลายทีมที่สนใจ อืมแหมลิเวอร์พูลมันจะไปสนนักเตะเฟยนูร์ดทุกคนไม่ได้นะ ผมกำลังในโดย sense ผมนะ โดย sense ผมนะ ผมว่าอันเนี้ยสายข่าวนิวเอาชื่อลิเวอร์พูลมาโยงเพื่อให้เกิดความน่าสนใจ เนี่ยอยู่ทั้งบนพาดหัวด้วยเพื่อให้เกิดความน่าสนใจ อ่าแต่ถามว่าทีมไหนทีมอื่นสนใจผมว่ามีแน่ ผมว่าลิเวอร์พูล ไม่ได้มาล็อกเป้าไอ้คนนี้คนเดียวหรอกนะฮะปีกอะมันก็มีคนอื่นอีกนะฮะหรืออย่างคนนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่มีข่าววันนี้ครับ เป็นปีกเหมือนกันครับ เป็นตัวทีมชาติชิลีไปแล้ว ติดทีมชาติชุดใหญ่ชิลีไปแล้วเหมือนกันนะครับ คนนี้อายุก็ไม่เยอะครับเพิ่ง ยี่สิบ ปี อยู่กับสโมสรในเดนมาร์กนะ แต่มาค้าแข่งกับในทีมเดนมาร์กก็คือ อ่ามิดทิลแลนด์ ล่าสุดครับสื่อในประเทศชิลี สื่อบ้านเกิดของตัวนักเตะครับ สื่อเจ้านี้ชื่อว่าลา เทเซราราเทเซรานะครับ ผู้ติดตามใน Twitter หรือใน X เนี่ยมีถึง สองจุดสอง ล้านคนด้วยกัน ก็ในเว็บไซต์ก็เขียนเลยครับว่าลิเวอร์พูลคือคือทีมที่ให้ความสนใจตัวคนนี้ ปีกคนนี้ชื่อว่าดาริโอ โอซอริโอย้ำอีกทีหนึ่งชื่อว่าดาริโอโอซอริโอครับ นะ ก็เขาบอกว่าลิเวอร์พูลพร้อมยื่นในค่าตัวประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ล้านปอนด์อ่ะผมแปลงเป็นเงินปอนด์มาให้แล้วนะ เจ็ดถึงแปด ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลพร้อมมาซื้อตัวคนนี้ครับปีกชิลี เขาว่าแบบนั้นเขาว่าว่าลิเวอร์พูลสนใจ ส่วนตัวนักเตะเองเนี่ยแม้ว่าเพิ่งจะย้ายไปอยู่กับมิดทิลแลนด์แค่ปีเดียว แต่ก็โอเคละแบบฟอร์มดีนะยิงไป ยิงไป แปด จ่ายไป สาม จาก ยี่สิบ กว่าเกมจาก ยี่สิบห้า เกม ถือว่าตัวเลขดี แล้วก็พร้อมที่จะ step up อืมทีเนี้ย เอาอย่างแรกก่อนสื่อแม้ว่าจะมีผู้ติดตามเยอะแต่ผมก็ไม่รู้ความน่าเชื่อถือเอาเป็นว่าก็ประมาณนึงแล้วกันเป็นสื่อบ้านเกิดของตัวนักเตะ แต่ถ้าถามผมเนี่ย ยังมีจุดที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือไอ้เจ้าหนูนี่ถ้ามาเนี่ย สมมุติถ้าเราไม่ได้ขายตัวรุกออกไปเลยนะมันก็ต้องมาแย่งตำแหน่ง และผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแย่งตำแหน่งแบบเป็นตัวจริงได้ไหมผมว่ามันก็ต้องเริ่มจากสำรองก่อนแล้วก็ด้วยวัยเท่านี้จะจะมาเป็นสำรองจริงหรือ ผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่า ถนัดด้านไหน นะครับเป็นปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้ายโอเคสเปคก็โอเคอยู่นะว่าสามารถมาเป็น backup ให้กับ backup ให้โมซาร่าอย่างเงี้ยเหรอ ก็น่าสนใจแหละน่าสนใจอะแต่ว่า รอดูแล้วกันนะครับ ทีเนี้ยก็มีคนแซวในโลกออนไลน์ครับคุณลอรี่เนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันนะเขาบอกว่า ถ้าเกิดลิเวอร์พูลไปเซ็นคนนี้นะเจ็ดล้าน จากลีก เดนมาร์กอายุยี่สิบปี นั่นแปลว่า แล็ปท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยน่าจะเริ่มทำงานกลับมาเริ่มทำงานแล้ว แบบเซ็นเพชรเม็ดงามที่ทุกคนไม่มองไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยแต่ตรงนี้ผมยังไม่ confirm นะครับแค่ให้รู้ว่ามันมีข่าวแบบนี้ ยังไม่ confirm ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆส่วนอันนี้ดีกว่าครับเป็นหนึ่งในพาดหัว สำคัญของวันนี้ของผมนะครับก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับทางฝั่งบาเยิร์นโดยฟลอเรียนแพทเทนแบกเป็นสายข่าวบาเยิร์นวงในครับถ้าเป็นเรื่องเรื่องราววงในที่บีบมาตรงมาจากบาเยิร์นเชื่อได้อยู่แล้วนะครับเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกนะ เป็น exclusive เลยนะเขาพร้อมขายผู้เล่นออกบ้างเหมือนกัน เพื่อแบบ ระดมทุนน่ะ นะไม่ได้ถึงขั้นว่าเร่งด่วนแบบว่าโอ้ยขายถูกๆเท่อๆนะแต่มีหกคนด้วยกันที่ถ้า นักเตะอยากย้ายหรือมีข้อเสนอที่มันน่าสนใจข้อเสนอที่เขาใช้คำว่า if suitable offers come in ก็คือถ้าข้อเสนอที่ suitable คือเหมาะสมอ่ะ ข้อเสนอที่เหมาะสมคือไม่ได้ต่ำเกินไปอ่ะยื่นเข้ามาก็พร้อมปล่อยหกคนนั้นได้แก่หนึ่งมัตไทเดอริก สองโยชัวคิมมิด สามเลออนโกเรสกาสี่คิงลีสโกมันห้าแซดนาบีแล้วก็หกครับมาสราอุย อ่ะ ซึ่งเป็น big name หลายตัวเลยนะ แต่ อย่างที่ผมบอกว่ามันคงไม่ได้แปลว่าหกคนนี้จะจะโดนขายหมดผมว่าก็คงมีแค่บางคน ที่อาจจะโดนขายใช้คำนี้นะเอออาจจะมีแค่บางคนที่อาจจะโดนขายแต่อย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยไปหมดนะเขาคงไม่ขายหมดหรอกแต่แค่ว่าอยู่ในข่ายพร้อมรับฟังข้อเสนอถ้าข้อเสนอโดนใจ ซึ่งในส่วนของมัตไทเดริกนะครับโอ้แฟนบอลลิเวอร์พูลก็มีการคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ผมไปส่องมานะก็คือแบบเฮ้ย น่าเอานะถ้าพวกเขาพร้อมขายอะ อายุ อ่าเราลองมาวิเคราะห์กันทีละ step ก่อน อายุมัตไทเดริกเนี่ยได้อยู่แล้วแล้วเป็นฮอลแลนด์ด้วยไม่แน่นะเขาอาจจะชอบอยู่แล้วพวกแบบฟันไดก็ชอบอ่ะไออาร์เนอร์สล็อตก็คงชอบอ่ะอายุยี่สิบสี่อ่าอยู่ในเกณฑ์ครับไม่เกินยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ เอ่อไปบาเยิร์นค่าตัวเท่าไหร่นะไปบาเยิร์นค่าตัว ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดล้านก็ถ้าเป็นเงินปอนด์ก็หกสิบกว่าล้านผ่านมาสองปีแล้วผ่านมาสองปีสัญญาลดลงอ่ะผมว่าราคาอาจจะเหลือประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ล้าน น่าสนใจนะ แล้วเอามาใช้ระยะยาวได้เหมือนกันนะอายุเพิ่งยี่สิบสี่อ่ะ แต่บางคนก็อาจจะอาจจะเรื่องข้อเสียอาจจะเรื่องอาการบาดเจ็บไหมที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนปีนึงก็จะมีสักครั้งหนึ่งเหมือนกันแบบไม่ใช่คนที่ฟิตขนาดนั้นแบบ มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันอันนี้ก็น่าสนใจครับว่า เออน่าสนใจถ้าถามผมนะน่าสนเลย ถ้าสักสี่สิบห้าสิบล้านได้เนี่ยน่าสน แต่ถ้าหกสิบเจ็ดสิบผมว่าเริ่มเริ่มจะแพงแล้ว แต่ก็ว่ากันตามนั้นนะฮะก็รอดูว่าจะ เกิดขึ้นจริงไหมหรือลิเวอร์พูลรอดูข่าวเอางี้ดีกว่ารอดูก่อนว่าในอนาคตจะมีข่าวว่าลิเวอร์พูลหันไปสนใจเดอลิกต์ไหม อืม นะครับ ส่วนอันนี้ เป็นอันนี้น่าเชื่อถือสูงครับเป็นสื่อที่เขาจะมีแหล่งข่าววงในเกี่ยวกับพวกดาวลงดาวรุ่งอยู่แล้วเป็น Academy Scoop นะครับเขาบอกว่ามีแมนซิตี้สเปอร์ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกครับที่พร้อมจะมาไล่ไล่ล่าตัวครับ ลิโอ งูโมฮา เอ็นเอาใหม่อ่านใหม่เอ็นกูโมฮา อ่าริโอเอ็นกูโมฮาเป็นปีก ลูกครึ่งไนจีเรียอังกฤษครับมีสัญชาติไนจีเรียด้วยแต่เป็นคนอังกฤษด้วยนะ ของเชลซีอายุสิบห้าปีเป็นปีกตัวพรสวรรค์เลยแต่นักเตะอยากย้ายออกจากเชลซีเพิ่งสิบห้านะยังเป็นดาวรุ่งอยู่ถ้าซื้อก็คือการเข้าอะคาเดมี่แหละ เขาบอกว่าตัวนักเตะอยากย้ายไปต่างแดนมากกว่า มีความเป็นไปได้มากกว่าที่อาจจะไปต่างแดนแต่อยู่ในอังกฤษก็โอเคแต่ไปต่างแดนก็ได้เพราะว่า เอ็นกูโมฮาคนเนี้ยเขาบอกว่า ได้รับพาสปอร์ต อี ยู แล้วก็สามารถย้ายไปเล่นต่างประเทศได้ด้วย นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า ใครจะเป็นผู้ชนะในการล่าตัวเด็กคนนี้เข้าอะคาเดมี่นะครับส่วนแม็กคริสเตอร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะฮะแม็กคริสเตอร์ครับสัมภาษณ์กับสื่อฮะอยู่ในแคมป์ทีมชาติ อาร์เจนตินาแหละนะครับกัสตอนเอดูครับนักข่าวคนที่เห็นในภาพเนี่ยคือกัสตอนเอดูนะส่วนด้านขวาก็คือ แม็กคริสเตอร์ไงก็สัมภาษณ์ถึงเรื่องอนาคตหน่อยว่าคุณ พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปหน่อยแล้วก็พูดถึงอนาคตหน่อยว่าคุณจะย้ายทีมไหมอะไรแบบเนี้ย แม็กคริสเตอร์บอกว่าคล็อปบอกกับผมว่าผมอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยใช่แล้วสำหรับการที่จะมาเติบโตพัฒนาฝีเท้าตัวเองอยู่กับที่เนี่ยคุณจะเติบโตเป็นไปได้ไกลมากนะครับ ตอนที่เจอร์เก้นคล็อปอำลาทีมคล็อปเดินมากอดผมและบอกกับผมว่า เขารู้สึกเสียดายมากๆครับ What a pity to share so a little time together เนี่ยก็คือ รู้สึกเสียดายเล็กๆรู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ร่วมงานมีเวลาร่วมงานกันน้อยเกินไปอ่ะเหมือนคล็อปเสียดายคือคล็อปชอบแม็คคาลิสเตอร์มากแต่คล็อปต้องไปแล้วนะฮะ ทีเนี้ย ท้ายที่สุดคำนี้สำคัญสุดเลยครับ I am happy and very comfortable at Liverpool ผม happy และมีความแบบสบายใจมากๆกับการอยู่ลิเวอร์พูลดังนั้น สายข่าวหงแดงก็ยืนยันแล้วว่าแม็คคาลิสเตอร์ไม่ไปไหนและพอมาเป็นเจ้าตัวพูดเองว่าไม่ไปไหนเนี่ยก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า จบแล้วสบายใจได้แม็คคาลิสเตอร์อยู่กับเราต่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับ ส่วนเซฟฟานเดนเบิร์กครับอัปเดตล่าสุดจากสายข่าวในเยอรมันอย่างแพทเทนเบิร์กแหละเขาก็บอกแบบ exclusive เลยนะครับว่าแพทเทนเบิร์กนะ ไอ้เขาบอกว่าเซฟฟันเดนเบิร์กเนี่ยดีลเนี่ยระหว่างลิเวอร์พูลกับไมล์เริ่มมีการคุยกันแล้วอ่ะก็เหมือนไมล์ เริ่มมาพูดคุยกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อหวังที่จะซื้อขาดเซฟฟันเดนเบิร์ก ตัวของไมล์อยากได้เซฟฟันเดนเบิร์กมากๆแบบอยากเซ็นขาดมากๆส่วน ฟันเดนเบิร์กก็อยากอยู่กับไมล์ต่อเหมือนกัน แล้วก็ผู้บริหารของไมล์ครับมองโลกในแง่บวกครับ อ่า optimistic นะครับก็คือมองในแง่บวกว่าจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกับลิเวอร์พูลได้ soon เร็วๆนี้ อ่าข้อตกลงจะเป็นยังไงล่ะก็ลิเวอร์พูลตั้งไว้ยี่สิบแต่ท้ายที่สุดมันอาจจะต่อรองได้ก็ได้เพื่อนๆอาจจะเป็นสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็ไปใส่ option เงื่อนไขการขายในอนาคต หรือเป็น option เพิ่มเติมอะไรก็ได้ผมก็ไม่รู้อ่ะมันมีวิธีอื่นๆมากมายที่จะคุยกันได้เพื่อให้หาทางออกที่ดีที่สุดก็เดี๋ยวรอดูว่าจะตกลงกันได้ไหม ส่วนอันนี้อาจจะเป็นส้มหล่นเล็กๆนะครับสำหรับหลุยส์ อัลเบโตครับแหมไอ้หลายปีก่อนนะนี้ถ้าย้ายไปทีมใหญ่แล้วได้เงินค่าตัวเยอะๆกว่านี้นะเราก็คงได้ส่วนแบ่งเยอะกว่านี้นะทุกคนรู้ว่าเรามีส่วนแบ่งการขายอยู่ซึ่งบางสื่อบอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สื่ออิตาลีบอกว่า มีแค่ส่วนแบ่งการขายแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นล่าสุดเนี่ยตัวหลุยส์ อัลเบโตนะครับกำลังจะย้ายจากสโมสรลาซิโอครับไปอยู่กับสโมสรใน ในกาตาร์ที่ชื่อว่าอัลดูอาฮิล อัลดูอาฮิลนะฮะ ค่าตัวสิบล้านยูโร ถ้าแบ่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งจุดสอง ล้านลิเวอร์พูลก็จะได้ส้มหล่นตรงนี้ หนึ่งจุดสอง ล้านครับก็เตรียมได้รับเงินเลยครับเพราะว่า เขาบอกว่าตกลงเบื้องหลังตกลงกับทีมเตรียมเตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมอัลดูอาฮีในกาตาร์แล้วครับ นะ ส่วนจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ครับตอบคำถามสื่อ อ่า Financial Times นะครับว่าคุณมีแนวโน้มที่อาจจะขายทีมบ้างไหมเช่นลิเวอร์พูล เพนกวินเพชรพิตสเบิร์กเพนกวินหรือว่าจะเป็นบอสตันเรดซ็อกนะเขาถามรวมๆประมาณนั้น เขาก็ตอบว่า ผม และครอบครัวภรรยาของผมอยู่ที่เมืองบอสตันทำงานที่เมืองบอสตันพวกเรา มุ่งมั่นกับเมืองนี้ดังนั้นพวกเราไม่มีความคิดที่จะขายบอสตันเรดซ็อก และก็รวมไปถึงทรัพย์สินอื่นๆด้วย นี่ มันจะมีคำทิ้งท้ายของเขานะครับว่า uh, we general don't sell asset asset เติม s ด้วยก็คือ ก็คือ ทีมสโมสรทีมกีฬาที่เขามีในเครือเขาเขาไม่มีความคิดที่จะขายอารมณ์ประมาณนั้นดังนั้น <laughs> สำหรับแฟนบอล <laughs> ผมไม่ได้หัวเราะเยาะเพื่อนๆนะฮะแต่หมายถึงว่า หัวเราะประชดเผื่อสำหรับคนที่อยากจะแบบ รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะขายเมื่อไหร่เฮนรี่จะขาย รอไปก่อนครับอีกนานผมใช้คำว่าอีกนานดังนั้น ต่อให้คุณจะอยู่ฝั่งเฮนรี่เอา เอฟ เอส จี เอาคุณยังต้องอยู่อย่างนี้ไปอีกนานครับ เพราะเขายังไม่มีชุดความคิดที่จะขายเลยนักข่าวถามกี่เที่ยวก็บอกว่าไม่ขาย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 อย่างเดียวเลยนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสี่คนที่ผมบอกนะครับอย่าลืมติดต่อมาทาง inbox page โคตรแอ็คนะครับด่วนๆเลยนะครับวันนี้ หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดส่ง donate super chat super sticker ให้กับผมได้นะครับกดสมัครสมาชิกได้นะครับบ๊ายบายครับ